ฉลามวาฬตัวยักษ์ความยาว แปด เมตรครึ่งว่ายน้ำมาอย่างช้าๆ และเต่าทะเลที่ใกล้จะสูญพันธุ์ นับตั้งแต่สถานที่ที่มีสัตว์ใต้ทะเลเพียงไม่กี่ชนิดไปจนถึงสวนน้ำที่มีการแสดงโชว์ของสัตว์น้ำต่างๆ ญี่ปุ่นคือแหล่งของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยถูกนำมาใช้สร้างตู้กระจกใสในทุกรูปทรงและขนาด พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของญี่ปุ่นเป็นทั้งสถานที่ให้ความรู้และความสนุกสนาน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งหนึ่งกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูญี่ปุ่นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด Begin Japanology ในวันนี้เรามีเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่จะทำให้คุณเห็นถึงความรักในสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลของชาวญี่ปุ่น
ต้อนรับสู่ Begin Japanology ผมปีเตอร์บารากัน ผมอยู่ที่โตเกียวซีไลฟ์พาร์คสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในโตเกียว ผมจะเข้าไปดูว่าภายในนี้มีสัตว์น้ำอะไรบ้าง ส่วนนี้ของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจะเป็นปลาที่อยู่ในอ่าวโตเกียวและบริเวณเกาะต่างๆ ญี่ปุ่นมีลักษณะเป็นเกาะและมีภูมิอากาศที่แตกต่างกัน ตั้งแต่อากาศแบบกึ่งขั้วโลกไปจนถึงอากาศแบบอบอุ่น จึงเป็นแหล่งของปลาประมาณ สี่พัน ชนิด ญี่ปุ่นได้พัฒนาอาหารทะเลให้หลากหลายมาตลอดหลายยุคสมัย ซึ่งซูชิคือตัวอย่างที่เห็นได้ชัด การจับปลาทั้งในมหาสมุทรและแม่น้ำคือสิ่งที่นิยมกันมากในอดีต คนญี่ปุ่นมีความสนใจเรื่องปลาเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือเหตุผลที่ญี่ปุ่นมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่กว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ หรือพูดได้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระดับโลกอยู่ที่ประเทศนี้เอง เราลองไปเยี่ยมชมดูกันดีกว่าครับ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของญี่ปุ่นมีการนำเสนอออกมาในรูปแบบของชีวิตใต้ทะเลประจำถิ่น ทะเลของจังหวัดโอกินาวาทางใต้สุดของญี่ปุ่นมีอากาศอบอุ่นเนื่องจากกระแสน้ำคุโรชิโอะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของที่นี่แสดงสิ่งมีชีวิตในทะเลของพวกเขา ที่นี่ขึ้นชื่อว่ามีตู้ปลาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยความกว้าง สามสิบห้า เมตรและสูง สิบ เมตรเก็บน้ำทะเลได้ เจ็ดพันห้าร้อย ตัน และตู้ปลาของที่นี่ จุปลาได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ตัว สิ่งมีชีวิตที่สำคัญในตู้ปลานี้คือปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างฉลามวาฬ ปัจจุบันที่นี่มีอยู่สามตัว ตัวที่ใหญ่ที่สุดยาวแปดเมตรครึ่ง ตู้ปลานี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาพฤติกรรมของฉลามวาฬได้ง่ายขึ้น ฉลามวาฬจะวางตัวในแนวดิ่งขณะที่มันกินอาหาร ซึ่งปกติจะสังเกตไม่เห็น จนกระทั่งได้นำมันมาไว้ในตู้ปลาตู้นี้ การแสดงการให้อาหารฉลามวาฬมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นพฤติกรรมพิเศษนี้ของฉลามวาฬ ตู้ปลานี้ยังมีปลากระเบนราหูแนวปะการัง ซึ่งเป็นปลากระเบนสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ในปี สองพันเจ็ด กระเบนตัวหนึ่งได้ถือกำเนิดภายในตู้นี้ นับเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ช่วยอธิบายพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ใต้ทะเลได้ดี จนเป็นที่สนใจของนักวิจัยจากทั่วโลก ชายฝั่งโอโมเตะฮามะในจังหวัดไอชิ คือสถานที่เพาะพันธุ์เต่าหัวค้อนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่อยู่ใกล้เมืองนาโกย่า ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เพาะพันธุ์เต่าทะเลใกล้จะสูญพันธุ์ เต่าทั้งสามสายพันธุ์ได้แก่ เต่าหัวค้อน เต่ากระ และเต่าตะหนุ ว่ายน้ำอย่างอิสระอยู่ในตู้ปลา ตู้ปลานี้เป็นรูปโดนัท ออกแบบมาเพื่อให้เต่าได้ว่ายน้ำได้นานเท่าที่ต้องการ โดยไม่ชนผนัง ทั้งยังมีกระแสน้ำจำลองที่ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติให้กับเต่า นี่คือชายหาดจำลองสำหรับให้เต่าวางไข่ ใช้ทรายจากบริเวณชายหาดโอโมเตะฮามะนั่นเอง ช่วงฤดูใบไม้ผลิและต้นฤดูร้อน แม่เต่าจะวางไข่บนชายหาดในตอนกลางคืน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ไข่ของเต่าหัวค้อนฟักเป็นตัวได้สำเร็จเป็นครั้งแรก และฟักได้สำเร็จเรื่อยมาทุกๆปี เต่าทะเลขยายพันธุ์ในตู้ปลาและนำกลับคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อช่วยอนุรักษ์สายพันธุ์ของมันให้คงอยู่ต่อไป นักท่องเที่ยวในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ไม่ได้กำลังดูตู้ปลา แต่ข้างหลังผนังกระจกนี้คือแม่น้ำจริงๆ หน้าต่างกระจกนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ให้เราได้เห็นภาพของปลาแซลมอนว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำชิโตเซะของฮอกไกโด ในฤดูใบไม้ผลิ เราจะได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติผ่านหน้าต่างกระจกนี้ ฝูงปลาแซลมอนจะพากันว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไปวางไข่ นกอพยพจะคอยดูฝูงปลาเหล่านี้ด้วย อย่างนกกินปลาชนิดนี้ที่ดำน้ำลงมาจะกินไข่ปลาแซลมอนสดๆ หลังจากวางไข่เสร็จแล้ว ปลาแซลมอนที่เหนื่อยล้าจะลอยตามน้ำอย่างอ่อนเพลียและใกล้ตาย แล้วในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เราก็จะเห็นลูกปลาแซลมอนตัวน้อยว่ายน้ำอยู่ที่ก้นแม่น้ำ วงจรชีวิตยังดำเนินต่อไป พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้แสดงความเป็นธรรมชาติแท้ๆในแบบที่ที่อื่นไม่มี นี่คือปลาแซลมอนพิการที่กระดูกสันหลังคด ที่นี่จะทำให้คุณใส่ใจสิ่งแวดล้อม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่งจัดแสดงสัตว์น้ำบางชนิดไว้เป็นพิเศษ อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์นี้ในจังหวัดยามากาตะที่เน้นแมงกะพรุน ที่นี่มีการจัดแสดงแมงกะพรุน สามสิบถึงสี่สิบ ชนิด มากกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำใดๆในโลก การนำแมงกะพรุนมาจัดแสดงจะต้องควบคุมคุณภาพ ความเค็ม และการไหลของน้ำให้ดี ทั้งนี้แมงกะพรุนส่วนใหญ่จะมีชีวิตน้อยกว่าหนึ่งปี ทำให้งานของที่นี่ยากขึ้น แต่พวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์เพื่อให้มีแมงกะพรุนสำหรับจัดแสดงได้ตลอดเวลา นี่คือแมงกะพรุนใต้ทะเลลึก พวกมันดูนุ่มนวลเวลาว่ายน้ำ แต่เมื่อมันชนเข้ากับตัวอื่นๆ ความกลัวก็จะแสดงออกมาด้วยการกินกันเอง พฤติกรรมของแมงกะพรุนที่ไม่ค่อยมีใครรู้ จะถูกแสดงให้เห็นในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยที่แสดงให้เห็นว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของญี่ปุ่นเน้นการจัดแสดงสัตว์น้ำในท้องถิ่น
จะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของญี่ปุ่นไม่ได้มีแค่ปริมาณ แต่ยังมีความหลากหลาย เนื่องจากมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่หลายแห่ง จึงเกิดการแข่งขันกันเองเพื่อดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว อย่างเช่นตู้ปลาตรงนี้ มีปลาทูน่าครีบน้ำเงินสวยๆ ที่ว่ายน้ำมาเป็นฝูง ยาวเป็นเมตร เป็นภาพที่พบเห็นไม่ง่ายนัก เพราะว่าปกติแล้วเราจะเห็นมันเป็นชิ้นๆ ซูชิ และสำหรับคนญี่ปุ่น เวลาพวกเขาเห็นปลาทูน่าว่ายน้ำแบบนี้ สิ่งแรกที่เขาคิดคือรสชาติมันต้องอร่อยแน่ๆ นี่คือลักษณะเฉพาะของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของญี่ปุ่น ที่มักจะแสดงปลาที่เห็นกันบ่อยๆในจานอาหาร แต่สำหรับปลาทูน่าการนำมันมาไว้ในตู้ปลาแบบนี้ถือว่ายากมาก ที่นี่เป็นที่แรกที่ทำได้สำเร็จ ตอนนี้ ผมจะพูดคุยกับคุณคิฟุเนะผู้ที่ทำงานในพิพิธภัณฑ์นี้ คุณมีปลาทูน่าจำนวนเท่าไหร่ในตู้นี้ครับ
มีปลาทูน่าครีบน้ำเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ซึ่งมาจากทะเลคาโกชิมะในจังหวัดโคจิ แล้วก็วากายามะครับ
เห็นบอกว่าการเลี้ยงปลาทูน่าไว้ในตู้แบบนี้จะยากมาก เพราะอะไรครับ
เวลาที่ปลาทูน่าตกใจมันจะว่ายน้ำเร็วกว่าปกติ เราจึงต้องทำให้มันไม่ว่ายน้ำชนกระจก ถ้าปลาทูน่าตกใจมันจะไม่ว่ายน้ำไปในที่มืด เราจึงต้องให้ภายนอกตู้มืด แล้วก็ทำให้ภายในตู้นั้นสว่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาทูน่าว่ายน้ำชนกระจก
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ต่อไปเราไปดูความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในญี่ปุ่นกัน
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งแรกในญี่ปุ่นสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ที่สวนสัตว์อุเอโนะซึ่งตอนนั้นยังเป็นของราชวงศ์ญี่ปุ่น พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะแสดงปลาทอง ปลาคาร์ฟ และปลาสวยงามอื่นๆที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบ มีผู้เข้าชมมากมาย สามปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ก็มีการสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสาธารณะขึ้นที่อาซากุซา มีการจัดแสดงปลาในรูปแบบธรรมชาติ และกลายเป็นต้นแบบของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำยุคใหม่ หลังจากนั้นในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ มหาวิทยาลัยหลายแห่งได้เปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อการวิจัยขึ้นตามแนวชายฝั่ง และยังได้เปิดให้ประชาชนมาเข้าชมเพื่อเป็นความรู้อีกด้วย เศรษฐกิจของญี่ปุ่นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองมีความรุ่งเรืองในธุรกิจการสันทนาการเป็นอย่างมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิพิธภัณฑ์อิโนชิมะ ในจังหวัดคานางาวะเปิดการแสดงของโลมาเป็นครั้งแรกในญี่ปุ่น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกลายมาเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว และมีการสร้างพิพิธภัณฑ์เพิ่มขึ้นอีกหลายแห่งทั่วญี่ปุ่น การแสดงเพื่อความบันเทิงกลายมาเป็นส่วนสำคัญของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในญี่ปุ่น และหลายแห่งได้สร้างอัฒจันทร์ไว้สำหรับดูการแสดงโดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวจะได้มีโอกาสเห็นความฉลาดและทักษะของสัตว์น้ำชนิดต่างๆ บางแห่งก็ให้โอกาสคุณได้เข้าไปสัมผัสถึงตัวของสัตว์น้ำเหล่านี้ด้วย เป็นการกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลมากขึ้น ตู้อะคริลิกที่ญี่ปุ่นผลิตขึ้นได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญให้กับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ตู้อะคริลิกมีน้ำหนักเพียงครึ่งหนึ่งของกระจกในขนาดที่เท่ากัน แต่มีความแข็งแรงมากกว่า สิบ เท่า และสามารถสร้างตู้ปลาให้มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ ตู้อะคริลิกแห่งแรกของโลกติดตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นก็นำมาใช้ในพิพิธภัณฑ์สัตว์อีกหลายแห่ง บริษัทนี้ในจังหวัดคางาวะเป็นผู้ผลิตแผ่นอะคริลิก ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้ปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกผลิตขึ้นที่นี่ ตู้ปลาสร้างขึ้นจากแผ่นอะคริลิกที่มีขนาด แปดจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร แต่ละแผ่นมีความหนา สี่ เซนติเมตร การสร้างตู้ปลาขนาดยักษ์ก็จะต้องเพิ่มจำนวนแผ่นอะคริลิกเข้าไป แผ่นอะคริลิกแต่ละแผ่นจะไม่เรียบเสียทีเดียว ทำให้เห็นตำหนิเวลาที่นำมันไปประกบเข้าด้วยกัน จึงต้องนำแผ่นอะคริลิกมาขัดเสียก่อน โดยให้คงความหนาอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร จากนั้นก็นำกาวมาทาบนแผ่นอะคริลิกให้หนา สาม มิลลิเมตร โดยจะต้องทาซ้ำกันหลายๆครั้ง เพื่อให้แต่ละชั้นมีความหนามากพอ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเป็นชั้นๆ แต่ถ้ามองจากด้านหน้าจะสังเกตไม่เห็นเลย แผ่นอะคริลิกยังสามารถทำให้เป็นรูปทรงต่างๆได้อีกด้วย อาจทำให้เป็นตู้ที่มีลักษณะคล้ายฟองอากาศหรืออุโมงค์ก็ได้ มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่งสร้างไว้ภายในอาคารสูง เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเมืองขึ้นใหม่ ความก้าวหน้าต่างๆ อย่างเทคโนโลยีปรับปรุงน้ำก็ช่วยรักษาสภาพของน้ำเค็มได้ดียิ่งขึ้น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่อยู่ใจกลางเมือง ช่วยให้ผู้คนได้สัมผัสกับท้องทะเลโดยไม่ต้องออกจากเมือง มันจึงเป็นที่นิยมมาก พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่งประดับประดาตู้ปลาไว้อย่างสวยงาม บางแห่งก็ตกแต่งได้น่าสนใจในแบบสวนสนุก ปัจจุบันคุณสามารถเพลิดเพลินไปกับสัตว์ใต้ทะเลได้ในทั่วทุกแห่งทั่วญี่ปุ่น
นี่คือตู้ปลาที่มีสัตว์น้ำนานาชนิด ทั้งฉลามหัวค้อนยักษ์ ปลากระเบน และฝูงปลาซาดีน คุณคิดว่าฉลามกับปลาซาดีนอยู่ด้วยกัน ฉลามควรจะกินปลาซาดีน ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะตู้ปลาตู้นี้ต้องการแสดงห่วงโซ่อาหารตามธรรมชาติ จึงตั้งใจนำพวกมันมาอยู่ด้วยกัน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่งในญี่ปุ่นพยายามจำลองสิ่งแวดล้อมให้เป็นแบบธรรมชาติ และตู้ปลาขนาดยักษ์ที่ทำจากอะคริลิกก็ทำให้มันเป็นไปได้ ถ้าหากคุณอยากดูฉลามหรือสัตว์น้ำขนาดใหญ่ จากที่คุณต้องมองดูมันจากด้านบน ตอนนี้คุณสามารถมองดูได้จากทุกมุมที่คุณต้องการแล้ว และนี่คือกรงเพนกวิน ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น มีเพนกวินทั้งหมด สองร้อย ตัว หนึ่งในนั้นก็มีเพนกวินฮัมโบลรวมอยู่ด้วย ด้วยตู้อะคริลิก เราจึงมองเห็นเพนกวินว่ายอยู่ในน้ำได้แล้ว เพราะตู้แบบนี้จะให้โอกาสเราได้ใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับ ดูสิครับ เยี่ยมมากเลย หวัดดี ผู้คนมีความผูกพันกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเป็นอย่างมาก อย่างที่คุณจะได้ชมต่อจากนี้ครับ
วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ญี่ปุ่นเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวและสึนามิ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำฟุกุชิมะ ริมชายฝั่งของเมืองอิวากิ จังหวัดฟุกุชิมะ ถูกถล่มอย่างหนัก อาคารพิพิธภัณฑ์รอดจากการพังทลาย แต่น้ำท่วมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นผลให้ปลาในพิพิธภัณฑ์จำนวนมาก ถึง สองแสน ตัวตายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุนซูซากิเป็นผู้ดูแลปลาในพิพิธภัณฑ์ หลังจากแผ่นดินไหว ปลาของเขาตายไปจนเกือบหมด
ผมสูญเสียเหมือนหัวใจสลายและตั้งตัวไม่ติด เพราะไม่รู้ว่าเราจะสามารถเปิดพิพิธภัณฑ์ต่อได้อีกหรือไม่
คุณซูซากิได้กำลังใจจากผู้คนทั้งในฟุกุชิมะและทั่วประเทศ โปรดเปิดพิพิธภัณฑ์อีกครั้ง เรารักพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำฟุกุชิมะ นี่คือหนึ่งในพันข้อความที่ส่งผ่านเข้ามา พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำฟุกุชิมะเปิดในปี สองพัน ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้ เป็นความภาคภูมิใจของภูมิภาคนี้ และยังเป็นสถานที่โปรดของเด็กๆและครอบครัวด้วย คุณซูซากิทำงานตลอดเจ็ดวันต่อสัปดาห์เพื่อเปิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นอีกครั้ง โดยมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งอื่นๆนำปลามาให้ ปลาเก๋ายักษ์ตัวนี้ได้มาจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในฮ่องกง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในฟุกุชิมะเปิดดำเนินการได้อีกครั้งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเวลาสี่เดือนหลังภัยพิบัติ แต่คุณซูซากิก็ยังไม่พอใจบางอย่าง นั่นคือ ตู้ปลาของพิพิธภัณฑ์ ก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหว ตู้ปลาคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ มันใช้น้ำจากนอกชายฝั่งฟุกุชิมะ ซึ่งเป็นจุดที่กระแสน้ำคุโรชิโอะกับโอยาชิโอะมาบรรจบกัน ปลาซาดีในตู้นี้จะว่ายวนเป็นฝูง ซึ่งเป็นลักษณะของการป้องกันตัวเองจากนักล่าอย่างปลาทูน่าท้องแถบ และปลาทูน่าครีบน้ำเงิน แต่เมื่อพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดทำการใหม่ ทั้งปลาซาดีนและปลาทูน่าท้องแถบยังมีไม่มากพอ คุณซูซากิจึงอยากปรับปรุงตู้ปลาให้เป็นเหมือนเดิม และเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูพื้นที่ในภูมิภาคนี้ เขาต้องการปลาซาดีนและปลาทูน่าท้องแถบมากขึ้น จึงไปรับปลาซาดีนมาจากชิซุโอกะ แต่ปลาซาดีนเปราะบางต่อความร้อน การเคลื่อนย้ายปลาซาดีนในฤดูร้อนจึงเป็นงานที่ท้าทาย คุณซูซากิเลือกเฉพาะปลาซาดีนที่ตัวใหญ่และแข็งแรง พร้อมกับควบคุมอุณหภูมิอย่างระมัดระวังในการขนส่ง ปลาซาดีน สามพัน ตัวมาถึงฟุกุชิมะอย่างปลอดภัย ผลจากแผ่นดินไหวทำให้รถบรรทุกไม่สามารถเข้าถึงตัวพิพิธภัณฑ์ได้ จึงต้องใช้กระป๋องน้ำเคลื่อนย้ายซาดีนเป็นเวลาถึงสองชั่วโมง เมื่อมีปลาซาดีนในตู้ปลาแล้ว คุณซูซากิก็ต่อด้วยปลาทูน่าท้องแถบ แต่เรือประมงท้องถิ่นก็ยังออกเรือไม่ได้ ต่อมาเกาะอามามิ โอชิมะ ในจังหวัดคาโงชิมะ ซึ่งอยู่ห่างไกลก็เสนอความช่วยเหลือมา
สึนามิ มันทำเอาเอ่อแย่ไปเลยนะครับ แย่มากๆเลย คือเราต้องการความช่วยเหลือหลายอย่างเลย
คุณซูซากิและทีมงานมุ่งหน้าไปยังเกาะอามามิ โอชิมะ เรือประมงค้นหาปลาทูน่าท้องแถบนานกว่าห้าชั่วโมง ในที่สุดเครื่องหาปลาก็แสดงแหล่งของปลา พวกเขาตกปลาทูน่าท้องแถบทีละตัวทีละตัว ถ้าปลาทูน่าท้องแถบโดนมือมนุษย์ หนังของมันก็จะอักเสบและตาย จึงต้องดูแลการขนส่งอย่างระมัดระวังเพื่อให้มันยังคงมีชีวิต และแล้วปลาทูน่าท้องแถบก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ ปลาทั้ง ยี่สิบเจ็ด ตัวเดินทางจากเกาะอามามิโอชิมะอย่างปลอดภัย เมื่อนักล่ามาถึงปลาซาดีนก็ว่ายวนเป็นฝูง น้ำวนสีเงินก็ปรากฏขึ้นทันที นี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอย ตู้ปลาแบบฟุกุชิมะกลับมาแล้ว
นี่คือสัญลักษณ์ของเมืองอิวากิของเรา ดีมากเลยครับที่มันกลับมา
ทำให้เรารู้สึกถึงการก้าวไปข้างหน้า เห็นแล้วมีความสุขมากค่ะ ดีจริงๆเลยล่ะค่ะ
เราได้เห็นท้องทะเลที่สวยงามของฟุกุชิมะอีกครั้งจากตู้ปลานี้ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำฟุกุชิมะแสดงให้เราเห็นพลังแห่งการเยียวยาบาดแผลจากโศกนาฏกรรมอันโหดร้าย
พื้นที่บริเวณนี้ได้รับความสนใจจากเด็กๆเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาสามารถสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งได้ และรูปแบบที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในญี่ปุ่นส่วนใหญ่มี เป็นการให้ประสบการณ์ตรงกับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และตรงนี้ มีเม่นทะเลให้เราได้จับด้วย ผมจะลองจับดูนะครับ นี่ไง อ่า เอานะ โอ้ มันใช้หนามแหลมๆหนีบนิ้วผมด้วย ลองทายดูนะครับว่าในบ่อนี้มีอะไร ฉลาม บอกเลยว่าฉลามพวกนี้ไม่มีอันตราย เช่นเดียวกับกระเบนที่ได้เอาหนามออกแล้ว จึงไม่มีอันตราย เราจะลองจับดูนะ เอาละ จับจับหน่อยขอจับหน่อย อ้าว โอ้โห โอเค ก็ดูไม่น่าอันตราย แต่เก็บนิ้วให้ห่างจากปากมันไว้ดีกว่า อ่ะลองนิด โอ้ยนั่น <laughs> โอเค ต่อไปเราจะไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใช้สำหรับให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมกับประชาชนทั่วไปกัน
ในคืนฤดูร้อน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ในฟุกุโอกะได้จัดโครงการพิเศษเพื่อผู้ปกครองและเด็กๆ นี่คือกิจกรรมที่ให้พวกเขาได้พักค้างคืนที่พิพิธภัณฑ์ เวลาสามทุ่มครึ่งจะมีการทัวร์พิพิธภัณฑ์ในยามราตรี ผู้เข้าชมจะได้เห็นพฤติกรรมของปลาในแบบที่ไม่เคยได้เห็นในตอนกลางวัน ปลาสีแดงนี้คือปลาบาเทลฟิซิเลีย ซึ่งจะเป็นสีน้ำเงินอ่อนในตอนกลางวัน และเปลี่ยนสีในตอนกลางคืนเพื่อป้องกันตัว หลังจากทัวร์เสร็จ พวกเขาจะได้นอนที่หน้าตู้ปลา เหมือนกับได้แปลงร่างเป็นปลาไปด้วย
เราหวังว่าผู้ที่มาเที่ยวชมจะเพลิดเพลินกับรูปแบบใหม่ในพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับ
กิจกรรมนี้ช่วยให้ผู้เข้าชมได้สำรวจทะเลในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นที่นิยมมากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นี่คือเมืองโอซูในจังหวัดเอฮิเมะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่นี่เหนือความคาดหมาย มันคือโรงเรียนมัธยม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นักเรียนของโรงเรียนมัธยมปลาย นากาฮามะ ได้จัดทำตู้ปลาขึ้นที่ห้องเรียนว่างและทางเดิน พวกเขาจะแสดงสัตว์น้ำท้องถิ่นจำนวน สองพัน ตัวจาก สิบห้า สายพันธุ์ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี้ดำเนินการโดยสมาชิกชมรมสัตว์น้ำของโรงเรียน พวกเขาจับสัตว์น้ำ ขยายพันธุ์ และเรียนรู้ที่จะเคารพชีวิตของพวกมัน
เราเชื่อว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจะให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรและแม่น้ำได้เป็นอย่างดีครับ และเราหวังว่าพิพิธภัณฑ์ในโรงเรียนจะช่วยเพิ่มสีสันให้กับชุมชนอีกด้วย
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมฟรีในวันเสาร์สัปดาห์ที่สามของทุกเดือน โดยสมาชิกของชมรมสัตว์น้ำจะเป็นผู้ให้ความรู้กับผู้เข้าชม
นี่เป็นพวกดอกไม้ทะเล นะซึ่งมาจากทะเลใกล้กับเมืองนากาฮามะนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
นี่ใช่ฉลามครีบขาวหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่นะครับ มันเป็นฉลามหัวบาตร
อ๋อเหรอคะ
มันจะกินพวกหอย แล้วก็พวกหอยทากนะครับ ครับ
จุดประสงค์หนึ่งของพิพิธภัณฑ์นี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางสังคมด้วยการพูดคุยกับคนในชุมชน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของโรงเรียนนากาฮามะเปิดมาแล้ว สิบสาม ปี มีผู้เข้าเยี่ยมชมกว่า สองหมื่น คน คนที่นี่รู้จักโรงเรียนมัธยมที่มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันทุกคน
พวกนักเรียนมีความรู้ และอธิบายได้ดีครับ
ฉันไม่เคยเห็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ไหนที่มีปลาการ์ตูนเยอะขนาดนี้เลยล่ะค่ะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ทำให้นักเรียนโรงเรียนนากาฮามะได้เรียนรู้ธรรมชาติและได้ฝึกทักษะทางสังคมไปด้วย
ไม่นึกว่าจะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในโรงเรียนด้วยนะครับพวกเราชอบกินปลา แต่การได้ดูแลปลาเหล่านี้ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเป็นสถานที่ที่เราจะได้ดูปลาและสัตว์น้ำชนิดต่างๆ คุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และเมื่อคุณออกจากพิพิธภัณฑ์ไป คุณก็จะตระหนักและห่วงใยในสิ่งแวดล้อมนะครับ และพบกันใหม่คราวหน้าครับ